อิติอิติกุมารไข่เจดีจะมหาเถรูลาภลาภพระวันตุเมอิติอิติกุมารไข่เจดีจะมหาเถรุลาภลาภพระวันตุเมอิติอิติกุมารไข่เจดีจะมหาเถรุลาภลาภพระวันตุเมอิติ อิติกุมารไข่เจดีจะมหาเทโลลาภะลาภาพระวันตุเมอิติอิติกุมารไข่เจดีจะมหาเทโลลาภะลาภาพระวันตุเมอิติอิติกุมารไข่เจดีจะมหาเทโลลาภะลาภาพระวันตุเมอิติอิติ กุมารไข่เจดีจะมหาเถรลลาภลาภพระวันตุเมอิติอิติกุมารไข่เจดีจะมหาเถรลลาภลาภพระวันตุเมอิติอิติกุมารไข่เจดีจะมหาเถรลลาภลาภพระวันตุเมอิติอิติกุมารไข่เจดี จะมหาเถรุลาภลาภะพระวันตุเมอิติอิติกุมารไข่เจดีจะมหาเถรลลาภลาภะพระวันตุเมอิติอิติกุมารไข่เจดีจะมหาเทรลลาภลาภะพระวันตุเมอิติอิติกุมารไข่เจดีจะมหาเถรุ ลาภลาภพระ,ะวันตุกเมอิติอิติกุมารไข่เจดีจะมหาเทโลลาภลาภพระ,พะวันตุเม